ท่าออกกำลังกาย ห้า ท่าที่ดีกว่าการเดิน ในแง่ของการเสริมสร้างความแข็งแรง และประโยชน์ต่อข้อต่อและกล้ามเนื้อ คือการฝึกความแข็งแรง เช่น การย่อเข่า การฝึกการทรงตัว เช่น ยืนขาเดียว การฝึกความยืดหยุ่น เช่น ท่ายืดเหยียด การบริหารข้อต่อ เช่น การหมุนข้อต่อต่างๆ และการออกกำลังกายแบบไร้แรงกระแทก เช่น การว่ายน้ำ การผสมผสานการออกกำลังกายเหล่านี้ จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรง ความทนทาน และการทรงตัวให้ดียิ่งขึ้น ห้า ท่าออกกำลังกายที่แนะนำ การย่อเข่า วิธีทำ ยืนตรง แยกขาเล็กน้อย กางแขนไปข้างหน้า จากนั้นย่อตัวลงเหมือนจะนั่งเก้าอี้ เกร็งกล้ามเนื้อต้นขาและก้น หลังตรง ประโยชน์ เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาและสะโพก ซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุในการทำกิจกรรมประจำวัน การยืนขาเดียว วิธีทำ ยืนตรง ยกขาข้างหนึ่งขึ้น พร้อมกับทรงตัวอยู่บนขาอีกข้าง ประโยชน์ ฝึกการทรงตัว ลดความเสี่ยงต่อการล้ม และช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อขาให้แข็งแรง การบริหารไหล่และข้อศอก วิธีทำ นำมือทั้งสองข้างเท้าเอว จากนั้นหมุนไหล่ไปทางด้านหน้าและด้านหลังอย่างช้าๆ หรือยืนตรง ยกแขนขึ้นตั้งฉากกับลำตัว งอข้อศอก จากนั้นหุบศอกเข้าหากัน และกางออก ประโยชน์ คลายความปวดเมื่อยบริเวณไหล่และแขน และเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อต่อ ท่ายืดเหยียด ทำท่ายืดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ เช่น การเหยียดแขนไปด้านบน การบิดลำตัว การยกเข่าขึ้นหาลำตัว ประโยชน์ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น การออกกำลังกายในน้ำ Water Aerobics หรือ Swimming วิธีทำ ว่ายน้ำ หรือทำท่าบริหารในสระน้ำ ประโยชน์ เป็นการออกกำลังกายแบบไร้แรงกระแทก ที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและความแข็งแรงของหัวใจ โดยไม่สร้างภาระต่อข้อต่อและกระดูก ข้อควรจำ ปรึกษาแพทย์ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มโปรแกรมการออกกำลังกายใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ เริ่มจากเบาๆ เริ่มจากการออกกำลังกายเบาๆ และค่อยๆ เพิ่มความหนักและความเข้มข้นขึ้น หลีกเลี่ยงท่าออกกำลังกายที่มีความเสี่ยงสูง การเกร็งหรือเบ่งกล้ามเนื้อมากเกินไป และการปะทะ